ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาของเจ้าฟอร์ดแล้วนะครับ เอามารับงานไถนะครับ วันนี้แรงใหญ่ๆเลยนะครับ มาดูว่าเขาจะไถได้แค่ไหนนะครับ มาดูนะครับ รอยไถแรกของเขาครับ นี่นะครับ รอยไถของเขานะครับ นี่จะเป็นการไถดะนะครับ ยังไม่ได้หว่านข้าวนะครับ นี่ครับหมุนดีมากเลยนะครับ โอ้ทำจากปิงปองนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ หลังสวยครับ แต่เจอดินดินแข็งก็ไม่เข้านะครับ นะครับ ถอยให้ไหมครับ วันนี้มาไถสามแปลงนะครับ นี่นะครับ ล็อกนี้นะครับ แล้วก็ล็อกนี้ แล้วก็ล็อกนี้นะครับ สามบิ้งนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูมุมบนกันบ้างครับ ดูครับ ไถสวยไม่สวยครับ ดูครับ เอฟ ซี ครับ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ วันนี้โรงงานวันแรกของฟอร์ดนะครับ พันหกนะครับ เจอก้อนหินครับ ดูนะครับ บิ้งนี้นะครับ แป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ เอ็ม เก้าพัน นะครับรถไถนาเดินตามครับมาให้กำลังใจนะครับจอดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ โอ้โหโดนดินแข็งครับ ผ่านกระเด็นเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ให้กำลังใจช่างติ๊กด้วยนะครับถือว่าเป็นการทำผานไถนะครับ ผานไถครั้งแรกครับไถได้ประมาณนี้ก็ โอเคนะครับนี่ครับ ตอนนี้คนขับเริ่มเร่งแล้วนะครับ ไม่ได้ถอดพานหน้านะครับ ดูครับบิงนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับดินเข้าดีมากเลยนะครับ โอ้โหโดนก้อนหินครับ ก็มีเสียงไก่ที่รบกวนก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับพอดีไก่ เล่นใกล้ๆคอกไก่นะครับ ใกล้ๆเล้าไก่นะครับ ตอนนี้เริ่มเก็บข้างแล้วนะครับ มาดูบิงนี้ครับจะใช้เวลา กี่นาทีครับ นะครับฝั่งนี้เก็บข้างแล้วนะครับ เก็บข้างกันแทแล้วนะครับ ลงงานวันแรกครับก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ ก็บินนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับเก็บอีกสามรอบน่าจะเสร็จนะครับ โอเคเลยครับ ถือว่าผ่านนะครับวันนี้ครับผ่านเลยนะครับโอเคมากเลยนะครับ เดี๋ยวใกล้จะได้ไป บิงที่สองแล้วนะครับไร่ที่สองแล้วนะครับ นี่เก็บข้างอยู่นะครับ ก็มีรอยล้ออยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าไถได้ประมาณนี้ช่างติ๊กก็ว่าโอเคนะครับ เก็บข้างครับนี่เก็บข้างกันแท้ครับ ตอนนี้ก็ ปั้นกันแทนานะครับ ปิดกันแทนาตรงไหนที่มันมีรอยรั่วนะครับ เป็นงานแถมนะครับทีมงานนี้ เผาเดียวครับแต่ว่าแรงครับ หอบดินได้เต็มๆนะครับ เก็บงานแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะขึ้นมาบินที่สองนะครับ ครับลุยกันต่อแล้วครับ มาครับ เปิดร่องกลางเลยนะครับ หญ้าหนาๆเลยครับ บิงนี้นะครับ งานนี้คนเล่นว่าเล่นสนุกมากเลยนะครับ ดินเป็นก้อนนะครับ ถอยให้ไหมครับดินไถไม่เข้าก็ถอยไหมครับ ตรงไหนเข้าก็เข้าได้ดีนะครับตรงไหนไม่เข้าก็ตามนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นโมเดลนะครับโมเดลกระดาษด้วยนะครับแต่ข้างหลังนะครับมันเป็นรูปปิงปองนะครับ ผมตัดครึ่งนะผ่าครึ่ง ไถได้ประมาณนี้ผมก็ว่าโอเคนะครับ โอ้โหเจอก้อนหินใหญ่ครับ จอดก่อนนะครับ มีการเคลียร์ครับกลัวพานหักนะครับ เคลียร์ก้อนหินออกก่อนนะครับ โอ้โหเจอหญ้าเยอะครับ ดินเป็นก้อนด้วยครับโอ้เข้าเต็มพานเลยครับ ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอครับ โอเคนะครับไถได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ เอฟ ซี อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ มาดูกันว่าคันต่อไปนะครับผมจะทำอะไรนะครับ รอชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์ ให้ช่องช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับ ขอบคุณการรับชมการติดตามทุกคนนะครับสวัสดีครับ